ที่บ้านดูปักธงชัย
สนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะ
ช่วงหน้ากลับมากีฬาแล้วก็ต่างประเทศครับ
สนับสนุนโดยสกอตรังนกแท้รอยัลพรีเมียม น้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอม
โฟร์โมสต์ยัมมี่คลาสสิกมอคค่าไม่ใช่แค่กาแฟคัดสรรแต่ผสานด้วยเสน่ห์ของช็อกโกแลตกลมกล่อมในน้ำนมเข้มข้นให้รสชาติมอคค่าละมุนนุ่มลองวันนี้โฟร์โมสต์ยัมมี่อร่อยเข้มทุกรสชาติ
ดูแลผิวคุณให้ดูขาวกระจ่างใส
ด้วย Derma Booster Mask ด้วยสารสกัด Derma White Booster ช่วยให้ผิวหมองคล้ำกลับดูขาวกระจ่างใส ชุ่มชื้นในขณะนอนหลับ
Derma Booster Mask เคล็ดลับของปุ๊กลุกค่ะ
ลอง shutter speed ความเร็วสูงใน เอส หก Edge Plus ใหม่ เราถ่ายได้คุณก็ถ่ายได้
Samsung Galaxy เอส หก Edge Plus ใหม่
คุณก็ถ่ายได้
ฟินเวอร์ทุกวันใช้บัตรเครดิตไทยพาณิชย์ทุกที่รับโชคทองช็อป กิน เที่ยวทุก หนึ่งพัน บาทลุ้นทองคำรวมกว่า สิบสาม ล้านบาท ช็อปกินฟินเวอร์ทุกวันกับบัตรเครดิตไทยพาณิชย์ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
หอไอเฟลหนึ่งในแลนด์มาร์คที่มีชื่อเสียงของโลกสูง สามร้อยยี่สิบสี่ เมตร เบิร์จคาลิฟาสูง แปดร้อยยี่สิบแปด เมตร นี่คือโครงสร้างที่สูงที่สุดเท่าที่มนุษยชาติเคยสร้างมา บ้านสวยของครอบครัวนี้ที่เชียงใหม่ สูง เจ็ดจุดสอง เมตร สามห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ อาคารทั้งหมดนี้มีอะไรที่เหมือนกัน ทุกอาคารทาด้วยสีโจตัน สีโจตันสำหรับสถาปัตยกรรมระดับโลกและบ้านสวยของคุณ
กฎข้อที่หนึ่ง ต้องสดชื่น
ใหม่สปอนเซอร์บีเฟรชประโยชน์จากน้ำผลไม้และมีแมกนีเซียมมีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและกล้ามเนื้อ
สองต้องขยับ
ใหม่สปอนเซอร์บีเฟรช
ไม่เดินทางบ่อยคิดว่าไปช็อปที่อื่นแล้วมันต้องถูกที่ไหนได้แพงกว่ามันเจ็บ เจ็บแล้วจำ King Power น้ำหอมเครื่องสำอางถูกกว่าตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เชื่อเหอะ
ค่ำคืนแห่งเกียรติยศในงานประกาศรางวัลครั้งสำคัญของซอยทองหล่อร่วมลุ้นไปกับศิลปินที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลในหลายสาขาอาทิสาขาเพลงไม่ได้ประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยมอัลบั้มยอดขายน้อยดีเด่น Sing Corporation Presents The Boy Go Awards ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ Impact Arena เมืองทองธานีจำหน่ายบัตรวันแรก สิบเจ็ด ตุลาคมนี้สนับสนุนโดย Sing Corporation บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ดี แท็ก Reward Love Is และ บี อี ซี Tero Entertainment
รู้อย่างนี้ไม่กลัวเลย
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เก้านาฬิกาสามสิบห้านาที
แสนสามแค่นั้นเหรอ
ทีเด็ดลูกหนี้
นี่ฉันทำให้เธอเข้าใจผิดเหรอว่าฉันชอบเธอ และอย่าคิดนะว่าจะจับฉันด้วยวิธีนี้ เกือบเคลิ้ม
คุณเป็นใครอะมาอยู่ในบ้านฉันได้ยังไง
คุณแก้ว
สองหัวใจนี้เพื่อเธอ คืนพรุ่งนี้ ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาที
เมคอัพจัดเต็มแบบนี้ต้อง Nivea Makeup Clear สูตรน้ำ ศูนย์เปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์ผสาน oxygen boost เช็ดเมคอัพได้หมดจดพร้อมช่วยเติมความชุ่มชื้น ผิวดูสะอาดใสเด้ง ขนาดใหม่ เก้าสิบเก้า บาทที่เซเว่นอีเลฟเว่น
ยิ้มให้กันทุกเช้าเล่าเรื่องราวให้ฟังก่อนใครอยู่กับเธอแล้วมันอุ่นใจ
สวัสดีครับคุณเอกราชขออภัยช้ามาเล็กน้อยมีเรื่องพลเมืองดีอยากจะนำเสนอ
ครับ